อาตมาบวชมา ตั้งแต่ต้นปีนะตั้งแต่เดือน เมษามีนาของพระเทพ
อ๋อของ
แล้วก็มาพระพี่นาง
ค่ะ
แล้วก็มาของ สมเด็จพระสังฆราช
อ๋อ
แล้วก็มาในหลวงรัชกาลที่สิบก็พันปีหลวงแล้วก็มาโครงการเนี้ย
อ๋อ
ทั้งนี้ทั้งปีเลยบวชเพราะว่าอาตมาก็ว่ากะว่า
ชนกาภิเษก
มันบั้นปลายชีวิตแล้ว
อ๋อ
อืม
มีโอกาสด้วยใช่ไหมโอกาสที่เราจะได้ทำความดี
ครับครับมีโอกาส ครับ
แล้วก็ประทับใจอะไรในวัดพระรามเก้าไหมคะ
มี สภาพดีทุกอย่างนะของอาตมาว่ามันก็สมบูรณ์ทุกอย่างเรื่อง เรื่อง อุปโภคบริโภคนะ
อื
มันก็
ม
เพราะว่ามันมีความพร้อมอ่ะ
อืม ในพระวิทยากร นะคะ แล้วก็พระวิทยากรรับเชิญประทับใจใคร เพราะวัน
มีด็อกเตอร์ที่คนนั้นที่มาพูดเรื่อง
ดอกเตอร์วรพัฒน์
ครับ ที่ที่อธิบายได้
อ๋อ
มันตรงกับที่อาตมาเคยประสบมา
อ๋อ ดอกเตอร์วรพัฒน์ ภู่เจริญที่
ครับครับ
ที่มาพูดคุย
ครับครับ
อ๋อ
แต่ว่าอาตมาก็คงยังไม่ถึงขนาดนั้น
อา ค่ะ
แต่ก็พอจะ
ได้
มีโอกาสที่จะทำให้ได้ถึงที่สุด
อา
เราก็ตั้งใจไว้แล้วว่า หลังเกษียณราชการแล้วก็จะจะบวช
อ๋อ
บวชจะบวช
ค่ะ แล้วไปธุดงค์ครั้งนี้นี่ได้อะไรกลับมาไหมคะ
มัน มีที่สัปปายะที่ ที่ดีนะที่ดีมากเลยเงียบสงัดดีสถานที่ก็พร้อม
อืม อืม
แล้วมีหลายรูปเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆที่วัดหินหมากเป้งหลวงพี่เจอไหมเจ้าคะ
นะ อาตมาเจอมีแต่เจอแต่ทุกข์นะ
เจอแต่ทุกข์
นั่งก็เจอแต่ทุกข์ไม่มีอย่างอื่น
อ๋อ ทุกข์อย่างเดียวเลยแล้ว
ครับมันก็
แล้วคลายทุกข์ได้ยังไงอะคะ
ก็สู้มันจนดับได้
อืม สาธุ
ครับต้องสู้ให้มันดับได้ถ้ามันดับไม่ได้ก็ต้อง มันก็ต้องเราก็ต้องตายมันแหละก็คิดว่าเออครับ
อืมเห็นเวทนา
ก็เจอแต่ทุกข์แต่ว่ามันยังไม่ถึงขนาดที่ว่าต้องมีอะไรมีญาณอะไรอะไรมากมาย
อืม ค่ะ ก็ เอ่อ ก่อนเดินทาง หลังเดินทาง แล้วก็กลับมาวันนี้ ไปโปรดญาติโยมที่บ้านไหมคะ
ไม่ได้ไปนะ บ้านอาตมา รวมพ่ออยู่แม่อยู่สุพรรณ
อ๋อ อยู่ไกล
อยู่อำเภอเดิมบางนางบวช
อ๋อ
ก็ท่านก็อายุมากแล้วเก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เก้าสิบสามกันแล้ว พ่อแม่ก็ยัง พ่อยังช่วยตัวเองได้บ้างแต่ว่าตัวแม่ก็ ต้องมีน้องคอยดูแลพี่ๆน้องๆดูแลดูต้องคอยป้อนน้ำป้อนข้าว
อ๋อ อ๋อ งั้นก็ส่งบุญที่ท่านได้บวชในครั้งนี้ให้กับบิดามารดา
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่
ครับ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ะ